ครับ สวัสดีครับทุกท่าน หลังจากคลิปที่แล้วเรา ปักเข็มยูคานะครับ ตรงนี้ครับ ก็ ตอนนี้ ก็ฉีกดินลง แต่งขอบตลิ่งครับ แล้วก็ ครับ ตอนนี้เราก็เริ่มวิ่งดินกันแล้วนะครับ ดินตรงนี้เป็นดิน เหมือนดินตับสีแดงครับ แน่น ดินจะแน่นมาก เราฉีกลงไปก็ น่าจะอยู่ดีครับ ตรงนี้ เดี๋ยวรอ หกล้อวิ่ง มาวิ่งดินมาครับ วิ่งมาได้สาม ดำแล้วครับ สามคันแล้ว วิ่งใกล้ๆครับ ประมาณ 500 เมตร จาก ที่ขุดนะครับ วิ่งมาถมตรงนี้แหละ เหลือจุดนี้ และอีกจุดหนึ่งครับ ที่ยังไม่ใช่จุดสุดท้ายนะทุกคน เหลืออีกจุดหนึ่ง วันนี้ พรุ่งนี้เที่ยงน่าจะเสร็จครับจุดนี้ พอเสร็จแล้ว ก็จะย้ายไปอีก ทำจุดสุดท้าย ยูคาก็ยังไม่มานะครับ ปักได้ประมาณ 50 กว่าต้น ดันไว้ พอพยุงช่วยกันครับ เรามาอยู่นี่ก็ เกิน เขาเรียกเกินอะไรนะ เกินเป้าไว้เยอะนะครับ เริ่มจะ เกินกว่าที่คาดไว้ เยอะครับ มาแล้วครับ ตัวเร็วตัวแรงเราโซ่ สีน้ำเงิน เกินที่ผมคาดการไว้ เยอะนะครับ ก็ ที่ผมคาดการณ์ก่อนลงงานไว้ก็ เมื่อวานนี้ต้องจบทุกงานเลยครับ อันนี้ก็ เกินมา 1 วันแล้วครับ เกินมา3น่าจะ เกินกว่าที่คาดไว้สัก3วัน แต่ ไม่เป็นไรครับ ต้องเอา เราก็เอาให้จบจะได้ ไม่ต้องกลับมา แก้งานอีกครับ นี่คุณปู ไล่กันมาติดๆครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ถอย ลงมาดั้มทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นครับ เพื่อจะให้ ถนนเรา แน่นครับ เพราะว่าเราฉีกดินจากถนนไปเยอะเหมือนกัน ประมาณเกือบ2 เมตรได้ครับ คุณปู่นี่ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับคุณปู่ อัดดินมา สายแบกเลยครับ ไม่มีร้องไม่มีงอแงครับ อัดได้อัดไปครับบอก คนขับบอก เต็มที่เลย ปะทะ คูโบต้าครับ 5,000 SU 50 แรง ไม่มีควันเลยครับ จะตัน นี่ค่อนข้างสมบูรณ์มาก ไม่ได้เห็นเลยครับควันดำ ผมก็อยากได้สัก คันนะรถ ดันดินเนี่ย เพราะว่าผมยังไม่มีเลย งานที่ต้องใช้ แต่มีงานที่ต้องใช้ตลอดนะแต่ก็ยังไม่ได้มี ก็ให้ ไปหน้างานไหนก็ ต้องได้จ้าง ชาวบ้านแถวนั้นตลอด ตอนนี้นะครับ ก็ยังดี ที่ยังมีแบบ รับจ้าง วันหนึ่งน้ำมันไม่เยอะนะครับ 500เหลือๆวันละ500ดันดินก็ สมมุติดัน100เที่ยวนี่เที่ยว30 บาทก็ 3,000แล้วน้ำมัน500เหลือเต็มๆครับ 2,500 อันนี้เจ้าของรถขับเองนะครับ ก็ถ้าจ้างคนขับก็500ไหมค่า ไถแต่ ส่วนมาก ให้เป็น รถไถชาวบ้านนี่เขาก็ขับเองกันหมดนะครับ แต่เราก็ไม่ต้องไปแบกค่าเช่า ไม่ใช่ไม่ต้องไปแบกค่างวด แต่มีงานใช้ไม่บ่อยครับ ของผมงานรถไถ ส่วนมากจะเป็นเกรดเดอร์เยอะ ครับผม เดี๋ยว ตอนนี้เราก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ไว้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตหน้างานกันต่อ ขอบคุณครับ